สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูลีลาการรีวิวรถเกี่ยวของป๋าชาติครับ ป๋าชาติ เจริญทรัพย์ครับผม ก็ ว่าป๋าจะได้คลิปให้ FC ดูแต่ละคลิปนี้ว่าลำบากขนาดไหนครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ลีลาการรีวิวของป๋าครับ นะป๋ายืนอยู่ตรงนั้นนะ นี่ครับ ก็ เราก็เป็น FC ป๋าคนหนึ่งเหมือนกันครับผม ติดตามแกอยู่ครับ เดี๋ยวลองดูครับ ป๋าบอกว่าทำไมไม่เอาไม้กันสั่นมา <laughs> ลืมเอามาครับอยู่ที่มอไซค์เราไม่ได้วิ่งตามบูธก็ไม่มีครับ แล้วก็มาดูเบื้องหลังกันครับว่า ตอนป๋าได้คลิปมาเนี่ยจะสุดยอดขนาดไหนครับ โอ้ไปแล้วป๋าวิ่งแล้ว ป๋าวิ่งแล้ว โอ้ยสุดยอดมากครับ